นิทานเรื่องสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด นิทานเรื่องคลาสสิกพร้อมภาพประกอบ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิง เอ้ย เจ้าหญิงโฉมงาม นามว่าสโนไวท์ อาศัยอยู่ในปราสาท กับพระราชินี แม่เลี้ยงของเธอ แต่พระราชินีใจร้ายยิ่ง อิจฉาในความสวยงามของสโนไวท์ จึงสั่งให้เธอไปทำงานปัดกวาดเช็ดถู ราวกับคนใช้ แต่ละวัน พระราชินีคอยส่องกระจก ถามกระจกวิเศษว่า กระจกวิเศษ จงบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี และและทุกครั้งกระจกก็ตอบว่า ท่านนี่แหละไม่มีใคร หรือผู้ใดงดงามเกินกว่าท่าน แต่แล้ววันหนึ่ง ราชินีก็ถามเช่นเดิม แต่กระจกวิเศษกลับตอบว่า มีหญิงผู้หนึ่ง ริมฝีปากสีแดง ดังกุหลาบ เส้นผมดำคลับ ดังไม้มะเกลือ ผิวกายขาวดังหิมะ เธอชื่อว่าสโนไวท์ ผู้งามเลิศในปัตตภี ราชินีถึงกับอ้าปากค้าง ขณะเดียวกันสโนไวท์กำลังทำความสะอาด ก็ได้อธิษฐานขอให้ได้พบคนรัก รักแท้เธอนั้นได้พบเจ้าชายผู้หล่อเหลา จึงเดินทาง พร้อมกับเสียงเพลงอันไพเราะ อ๋อไม่ใช่ เพี้ยนไปหน่อยนะสโนไวท์ ราชินีในร้าย เห็นดังนั้น ตะโกนอย่างเกรี้ยวกราดและวางแผนกำจัดสโนไวท์ทันที นางเรียกตัวนายพรานมาพบ ออกคำสั่งให้พาสโนไวท์ เข้าในไปในป่าลึก จากนั้นก็ฆ่าเธอเสีย พรานตกใจมาก แต่ขัดคำสั่ง ราชินีไม่ได้ เพื่อไม่ให้ภารกิจล้มเหลว จงเอาหัวใจของนางมาใส่ในนี้ ราชินีดุร้ายกระหน่ำพร้อมส่งกล่องเล็กๆ กล่องหนึ่ง ให้เขา ต่อมานายพรานหลอกล่อสโนไวท์ไปในป่า ขณะลงมือแทง นายพรานกลับไม่สามารถฆ่าเจ้าหญิงน้อยได้ลงคอ จึงบอกความจริงแก่สโนไวท์ แล้วบอกให้เธอรีบวิ่งหนีไป อย่ากลับมาเลยที่ปราสาทนี้อีก สโนไวท์ที่หวาดกลัวหันหลังวิ่งหนีเข้าป่า ไปอย่างรวดเร็ว เท่าที่ทำได้ ยิ่งไปในป่าลึกเท่าไหร่ รอบข้างยิ่งมืดมิด มีทางเกี่ยวกิ่งไม้ เกี่ยวเสื้อผ้าเธอ แต่ในที่สุดเธอก็พบกับแสงสว่าง กระท่อมกลางป่า หลังเล็กๆ ใครกันนะมาอยู่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ เธอรีบเคาะประตูก๊อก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 ไม่มีเสียงตอบรับประตูก็แง้ม เธอตัดสินใจเดินเข้าไปในกระท่อม เจ้าหญิงสโนไวท์เห็นว่ากระท่อมดูสกปรก ไม่เป็นระเบียบ จึงจัดการทำความสะอาด เพื่อหวังว่าเจ้าของกระท่อมนี้จะให้เธอ ได้อาศัยอยู่สักระยะหนึ่ง เมื่อพบว่าชั้นบน มีห้องนอนและเตียงเล็กๆ ทั้งเจ็ดเตียงเรียงรายกันอยู่ สโนไวท์คิดว่าต้องเป็นของเด็กๆอย่างแน่นอน ด้วยความเหนื่อยล้าเธอล้มลงนอนบนเตียง อุ๊ยเพี้ยน ด้วยความเหนื่อยล้า เธอล้มลง นอนบนเตียง และงีบหลับไปอย่างรวดเร็ว จิ๊บจิ๊บจิ๊บอ๋อนกร้องจ้า หลังจากผ่านไปไม่นาน คนแคระทั้งเจ็ดกลับมาจากที่ทำงาน ในเหมืองพลอย พวกเขาเห็นว่าประตูกระท่อมเปิดอยู่ ด้านในกระท่อมสะอาดเรียบร้อย พวกเขาสำรวจรอบบ้านตัวเอง ต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆเลย คนแคระคนหนึ่งร้องบอก และขึ้นไปยังชั้นสองเพราะว่าหญิงสาวกำลังนอนหลับอยู่ เธอเป็นใครน่ะ คนแคระถามทันที สโนไวท์ลืมตาประหลาดใจมาก ที่พวกเขาไม่ใช่เด็กอย่างที่เธอคิด จากนั้นทั้งสองฝ่ายต่างผลัดกันเล่าเรื่องราว สโนไวท์จดจำเรื่อง ชื่อของคนแคระทั้งเจ็ด ได้แก่ เบธซู ด็อก ดูปี้ กรัมบี้ แฮปปี้ สลิปปี้ และนิสตี้ คนแคระก็ยินดีให้สโนไวท์พักอยู่กับพวกเขา เพื่อ จะปกป้องเธอจากแม่เลี้ยงใจร้าย โดยสโนไวท์รับอาสาทำความสะอาดบ้าน ทำอาหารและอ่านนิทานก่อนนอนให้คนแคระฟังเป็นการตอบแทน วันรุ่งขึ้นก่อนที่คนแคระจะออกทำงาน พวกเขากำชับสโนไวท์ว่า ห้ามเปิดประตูให้ใครเด็ดขาด เจ้าหญิงพยักหน้ารับคำ และทุกคน ออกไปทำงานทุกวันทุกวันผ่านไปด้วยดี วันแล้ววันเล่า กลับมาที่ปราสาทราชินีผู้ดุร้าย ก็ไปส่องกระจกวิเศษอีกครา กระจกวิเศษ จงบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี กระจกก็ตอบว่า ข้ามหุบเขาเพชรพลอยเจ็ดลูก หลังน้ำตกเจ็ดสาย กระท่อมที่คนแคระอาศัยอยู่ สโนไวท์งดงามที่สุด ราชินีบอกกระจกวิเศษว่าสโนไวท์ตายแล้ว นางเอากล่อง ที่เป็นหลักฐานหัวใจของสโนไวท์ สโนไวท์ยังมีชีวิตอยู่ นี่คือหัวใจหมู ที่ กำลังถืออยู่ กระจกตอบอย่างลอยหน้าลอยตา ราชินีโมโหรีบไปยังคุกใต้ดิน นางผสมยาหลายสูตรเข้าด้วยกัน เปลี่ยนร่างตัวเองเป็นหญิงชรา หน้าตาน่าเกลียด อย่างกับแม่มด นางร่ายคาถาเพื่อทำการ สร้างแอปเปิลอาบยาพิษ นาง นางคิดว่า ยาพิษนี้ร้ายแรงนัก ใครกัดแอปเปิลผลนี้ เพียงแค่คำเดียว จะสิ้นลมหายใจทันที มีเพียงจูบแรกจากรักแท้เท่านั้น ที่จะถอนคำสาปนี้ได้ ต่อมา ที่กระท่อมคนแคระทั้งเจ็ดนั้นขณะออกไปทำงาน พวกเขา ได้ยินเสียงเคาะประตู สโนไวท์จำได้ทันที คนแคระไม่ให้เธอเปิดประตูรับคนแปลกหน้าเข้ามา นั่นใครน่ะ เธอร้องถาม แค่หญิงชรามาขายแอปเปิลคนหนึ่งเท่านั้นจ้ะ ข้างนอกนี้ฝนตก ช่วยเปิดประตูให้ฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ ราชินีในร่างหญิงแก่น่าเกลียด พร้อมตะกร้าแอปเปิลเอ่ยปากขอร้องสโนไวท์ด้วยความสงสารสโนไวท์จึงเปิดประตูให้แก่หญิงชราเข้ามา ดูแอปเปิลสีแดงน่ากิน พวกนี้สิ เธออยากรับมันไว้ไหมล่ะ ฉันอยากซื้อแอปเปิลนะจ๊ะ แต่ฉันไม่มีเงินเลย สโนไวท์ตอบ ขอแลกกับหวีของเธอก็พอจ้ะ หญิงชราจัดแจงมอบแอปเปิลให้แก่สโนไวท์ และชวนให้เธอลองชิมดู สโนไวท์กัดแอปเปิลเข้าไปคำใหญ่ ทันใดนั้น ร่างของเธอก็ล้มลงกับพื้น และสลบไป ราชินีดีใจอย่างยิ่ง กระโดดโลดเต้น แผนที่เธอวางไว้สำเร็จแล้ว จึงได้เวลาที่คนแคระทั้งเจ็ดกลับมาพอดี และเห็นว่าแม่เลี้ยงใจร้ายของสโนไวท์กำลังหัวเราะอยู่ พวกเขารีบวิ่งไล่ตามไปทันที ราชินี ใจร้าย ในร่างหญิงชราวิ่งหนีไปจากกระท่อม ระหว่างทางมีพายุ หนักนางปีนขึ้นไปบนยอดเขาที่คนแคระไล่ตามมาติดๆวินาทีนั้น ราชินีสะดุดลื่นล้ม ลงสู่ก้นเหว และไม่มีใครได้พบเห็นอีกเลย ช่างน่าสงสารที่ไม่มีใครช่วยสโนไวท์ได้ เธอยังนอนแน่นิ่ง โดยที่คนแคระทั้งเจ็ดนำร่างของเธอใส่ไว้ในโลงแก้ว คืนวันผ่านไปพวกเขาเฝ้าดูแลเธอ วันแล้ววันเล่า แล้ววันหนึ่งชายรูปงามผ่านมาพอดี ทันใดนั้น เขาทราบว่าสโนไวท์หายตัวไปจากปราสาท เขาก็พยายามค้นหาเธอมาตลอด ในที่สุดเขาก็พบกับสโนไวท์ด้วยหัวใจที่แตกสลายของเขา เปิดโลงน้ำแข็ง แล้วบรรจงจูบจุมพิตเจ้าหญิง แล้วโค้งศีรษะคำนับในความเงียบงัน ทันใดนั้นเองเปลือกตาของสโนไวท์ก็กระพริบขึ้น คำสาปถูกทำลายแล้ว เธอตื่นจากการหลับไหลเหล่าสัตว์ต่างๆ คนแคระทั้งเจ็ดดีใจเป็นที่สุด เจ้าชายโอบกอดเธอไว้แล้วอุ้มขึ้นหลังม้าสีขาว ต่อมา เจ้าชายและเจ้าหญิง ก็ได้แต่งงานกัน และครองรักกันในปราสาทอย่างมีความสุข ตลอดไป